วันนี้ ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟครับพามาดูการฟิตซ้อมของสายันเล็กสอสละชีพนะครับที่จะทำการชกในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เจอทางด้านเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินนะครับในพิกัด หนึ่งร้อยสิบ ปอนด์ถือว่าเป็นมวยถูกคู่ถูกเวลานะครับเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินเนี่ยก็คือมวยเข่าในอาชีพเข่าในเหนียวแน่นได้ลอยกว่าสูงกว่าแต่ถ้าว่าความเก่าเก๋าเกมนี่เป็นรองทางด้านสายันเล็กสอสละชีพแน่นอนครับและนี่ก็เป็นสรรเพชรนะครับ อีกคนนะครับในสังกัดค่ายมวยสอสละชีพครับเตรียมตัวทำการฝึกซ้อมที่จะต่อยในเดือนหน้านี่ครับก็ ซ้อมกันทุกคนครับซ้อมหนักแต่ที่แน่ๆทางด้าน สายันเล็ก สอสละชีพครับกางเกงน้ำเงินนี่ครับ ตั้งใจฟิตซ้อมอย่างดี ต่อยกับเทรนเนอร์คู่ใจเทรนเนอร์ออฟโขงเจียม ครับเทรนเนอร์อันอยู่กับ ดาบรันสารคามที่สารคามเป็นเทรนเนอร์คู่แฝดนะครับที่เห็นอยู่นี่ตัวใหญ่ๆนี่เทรนเนอร์ออฟโขงเจียม นี่ครับเป็นคนล่อเป้าให้กับสายันเล็ก สอสละชีพ นอกได้ในมีครับเทรนเนอร์ออฟเนี่ย ทำให้ทุกอย่างครับ ทั้งเข่าทั้งเหลี่ยมครับอาศัยรูปร่างที่ตัวใหญ่ ครับให้นักมวยเตะ ครับเนี่ยสรรเพชรก็รับศอก รับแข้ง ครับ เป็นการเตรียมตัว แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะทำศึกในเดือนหน้านี่ครับสรรเพชรสอสละชีพ ครับเป็นนักมวยในสังกัด ค่ายมวยสอสละชีพครับโดยมี ท่านนายกด้งนะครับ จำเริญสละชีพครับคอยดูแล และก็บำรุงเป็นอย่างดีและก็มีพี่จุ๋มครับ สุขสันต์สละชีพครับซึ่งเป็นหลานชายนะครับ ก็คอย คุมคอยดูแลนักมวยในค่าย พาไปทำน้ำหนักพาไปชั่งน้ำหนักตอนเช้า ที่เวที มาตรฐานครับที่กรุงเทพนะครับไม่ว่าจะเป็นราชดำเนินลุมพินีหรืออตกหรืออ้อมน้อย ครับไปหมดครับเพราะว่ายี่ห้อค่ายมวยสอสละชีพนี้ ต่อยทุกศึกต่อยได้ทุกเวลาครับ การฟิตซ้อมการบำรุงนี่ไม่ต้องห่วงครับ บำรุงถึงแน่นอน ครับนอกนอกจากที่จะมีพี่จุ๋ม ก็ยังมีท่านประธานวอครับบางระจันคอยมาดูแลเป็นระยะครับที่ว่าง เว้นจากการงานก็จะมาดูการซ้อม ครับนี่ก็คือสรรเพชรครับรับเข่าฝั่งทางนี้ก็กางเกงน้ำเงินก็คือสายันเล็ก สายันยิมครับชื่อเก่านะครับมาอยู่ค่ายมวยสอสละชีพก็เป็นสายันเล็กสอสละชีพ เหลี่ยมตัวดีเก่าเก๋าเกมฝีมือดีฝีมือจัดจ้าน ครับต้องยกให้เขาครับแต่ว่าต่อยมวยไม่ค่อยได้เปรียบใครหรอกเพราะว่าตัวเตี้ยแต่ว่าฝีมือ ครับลูกเล่นแพรวๆเข่าในนี่ดักแทงสวยงามครับอย่างที่เห็นนี่ครับ เนี่ยเด้งตี เทรนเนอร์ออฟเนี่ยโอ้โหใส่เอฟเฟกต์ไปด้วย ครับสุดยอดจริงๆเลย นี่สรรเพชรรับ ศอกรับเข่ารับหมัด นี่ชูทรัพย์ครับไม่ใช่สรรเพชรชูทรัพย์สอสละชีพ ครับก็จะมีโปรแกรมชกในวันอาทิตย์ นี้ที่ ช่องอมรินทร์ซุปเปอร์ไฟท์ศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรนะครับ เจอทางด้านศิลปะไทยศิษย์เชียงรุ้ง คนทางเดียวกันนะครับอุดรหนองคายนู่นแหละครับศิลปะไทย ชูทรัพย์นี่ ก็จะเจอกันครับในพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ ถือว่าเป็นมวยถูกคู่ถูกเวลาครับ ชูทรัพย์นี่อาจจะลอยกว่านะครับ หนากว่าส่วนศิลปะไทยนี่ น่าจะบางกว่าเล็กกว่าแต่น้ำหนักหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์เท่ากันครับต่อยกันได้ครับมวยคู่นี้ ครับ กางเกงสีแดงนี่ครับคือชูทรัพย์ สอสละชีพครับ ครับนี่ก็คือการฟิตซ้อมของชูทรัพย์สอสละชีพนะครับ เป็นมวยฝีมือเข่าในครบเครื่องครับชูทรัพย์สอสละชีพ ครับถือว่า เป็นมวยที่แข็งแกร่งแข็งแรงนอกได้ในมีนะครับ วันนี้เจอทางด้านศิลปะไทย ศิษย์เชียงรุ้งนะครับ หนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ที่เวทีมวยอตกจังหวัดนนทบุรีนะครับ ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ครับถือว่า ไม่ธรรมดาครับชกเป็นคู่ที่สามเป็นคู่รองในรายการนะครับ ก็ มวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น เป็นต้นไปนะครับถึง ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ น ถ่ายทอดสดทางช่องอมรินทร์ซุปเปอร์ไฟท์ศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชร ครับณสนามมวยอตกสามจังหวัดนนทบุรี นี่ครับชูทรัพย์สอสละชีพ ครับเป็นมวยที่แข็งแกร่งแข็งแรง ครับน้ำเลี้ยงดีบำรุงถึง ก็มีเสี่ยจุ๋ม สุขสันต์สละชีพนะครับหลานชายแท้ๆของ นายกด้งนะครับ นายก รักมวยครับต้องบอกว่านายกด้ง นายกจำเริญสละชีพครับ รักมวยจริงๆครับต้องการที่อนุรักษ์และจรรโลงมวยไทย และก็อยากจะให้เด็กนี่ห่างไกลยาเสพติดนะครับก็เลยต้องมาทำมวยอย่างเป็นล่ำเป็นสันนะครับ ทำสนามมวยใหญ่โตครับอย่างที่เห็นนี่ครับ โรงยิม ค่ายมวยสอสละชีพครับ นักมวยในสังเกตการนี้ก็ล้นหลามครับมีตั้งแต่รุ่นเล็กถึงรุ่นใหญ่ ครับ นี่ครับรับเข่าครับ ชูทรัพย์ สอสละชีพวันอาทิตย์นี้รู้ผลแน่นอนครับเจอกับศิลปะไทยศิษย์เชียงรุ้ง นักมวยฝีมือครับ จากเมืองอุดรนะครับศิลปะไทย เหลี่ยมตัวดี ครับ ลูกชายของเชียงรุ้งเพชรยินดีนะครับ พ่อเขาก็ต่อยมวยระดับ ไอเอสครับสมัยก่อนจนเป็นมวยเงินหมื่นหลายหลายหมื่นครับลูกก็มาเจริญรอยตาม ก็เลยมาเป็นศิลปะไทยศิษย์เชียงรุ้งนะครับ ถือว่าเป็นมวยที่ถูกคู่ ในเพลานี้ นี่ครับชูทรัพย์รับเข่ารับศอก รับแข้ง ไว้เจอกับศิลปะไทยศิษย์เชียงรุ้ง เอาอยู่หรือไม่ครับต้องติดตามนะครับอย่าพลาดเป็นอันขาดนะครับวันอาทิตย์นี้นะครับคู่ที่สามในรายการ เจอกับศิลปะไทยศิษย์เชียงรุ้งน่าดูชมมากครับ นี่ครับความแข็งแกร่งแข็งแรง ถ้าไม่ซ้อมก็ไม่แข็งแรงถ้าไม่บำรุงถึงก็ไม่แข็งแรงต้องบวกกันทุกสิ่งทุกอย่างรวมตัวของนักชกด้วยต้องตั้งใจและมุ่งมั่น ครับ แล้วก็มี หัวหน้าคณะคอยดูแลที่ดีแล้วก็เทรนเนอร์ที่ดีคอยแก้มวยสอนมวยแก้ทางมวยได้ตลอด ครับนักมวยถึงจะเก่งได้ต้องร่วมกันหลายทางหลายส่วน ครับ นี่ครับ แข้งขวาหนักแรงเข่าในเหนียวแน่น ชูทรัพย์สอสละชีพ โอ้โหเห็นเนื้อตัวและการเตะ ออกแข้งแทงเข่าเตะเบิ้ลครับ นี่ครับการฟิตซ้อมของชูทรัพย์สอสละชีพ ก็ ไม่ธรรมดาเลยครับนี่เบิ้ล